สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ วันนี้กลุ่มพลังดีจัดอบรมการทำอาหารสุขภาพขึ้น ที่ร้านกระท่อมมังสวิรัติแห่งนี้นะครับ ตั้งโดยคุณธีรนาถโชควัฒนานะครับ และ ท่านเองยังได้คิดผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าสปาฟู้ดด้วยนี่ เอส พี เอ เอส พี เอ ย่อมาจากอะไร Soy Protein Advance นะครับ และวันนี้ยังมีการสาธิตอาหารด้วยนะครับ วันนี้มีอาหาร สอง อย่างด้วยกัน อย่างแรกก็คือทูน่าสลัด และอย่างที่สองคือสปาเกตตี้อามาทริเชียนา ทำไมเราถึงจัดวันนี้ เพราะว่า วิถีชีวิตของเราที่กินเนื้อสัตว์ทุกวัน เราเจ็บป่วย และโรค top ไฟว์ ของคนไทยที่ป่วยก็คือโรคมะเร็งนะครับ มันมากับอะไรบ้าง โอ้โห ตั้งแต่สัตว์ที่ได้รับการฉีดได้รับอาหารที่ผิดแปลกไปจากธรรมชาตินะครับ ทีนี้คนที่ไม่กินสัตว์ก็มากินพืช ปรากฏว่ามีสารเคมีตกค้างอีก ซึ่งเป็นสิ่งที่น่ากลัวมาก ทางด้านของไทยแพนหรือว่าเครือข่ายเตือนภัยสารเคมีกำจัดศัตรูพืช ทำการสุ่มตรวจอาหารทุกปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ห้าสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปนเปื้อนสารพิษเกินมาตรฐาน ผลไม้ องุ่นแดงนอก พบสารพิษ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พุทราจีน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าไปซื้อที่ไหนก็เจอหมดเลยนะครับ แล้วก็แล้วก็อย่างอื่นก็ลดหลั่นตามลงมา ผักสดนะครับ พริกขี้หนูมาอีกแล้วครับ ครองแชมป์ ไม่ว่าจะตรวจเจอที่ไหนสารเคมี ติดมาหมดเลยนะครับ พริกขี้หนู พริกแดง ขึ้นช่าย คะน้า มะเขือเล็ก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย และทีนี้พอมาเจออย่างอื่นก็ลดหลั่นลงมาเรื่อยๆนะครับ สีแดงคือตกสารพิษตกค้างเกินมาตรฐาน ส่วนสีเขียวไม่พบสารตกค้างนะครับ และของแห้งเห็ดหอม เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ พริกแห้งอีก แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปรากฏว่าเอาถ้าเรากินถ้าเราเป็นคนกินส้มตำทุกวัน เสร็จเลย เสร็จเลยนะครับ อ่ะ ไม่กินผักทั่วๆไปก็ได้ ไปเอาผักไฮโดรโปนิก ปรากฏว่าผักไฮโดรโปนิกเขาไปสุ่มตรวจ ห้าสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สารพิษตกค้างเกินมาตรฐาน เก็บมาไม่พอ โมเดิร์นเทรดอีก ไปตลาดบนอีก นี่เขาไปสุ่มตรวจหมดเลย ปรากฏว่า เฮ้ย มันไม่ปลอดภัยแล้วสิ แล้ววิธีใดที่เราจะกินอาหารปลอดภัยล่ะ เพราะฉะนั้นเราเคยอบรมเรื่องของการปลูกผักกินเองนะครับ หรือเราไปซื้อจากสถานที่ซึ่งเขาจะต้องมีการการันตีว่าเขาจะต้องไม่ใช้สารเคมีต่างๆนานา แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยก็ยังหลบหรือว่าเราเจอสารเคมีด้วย อยากกันนั้นเลย การอบรมอาหารสุขภาพวันนี้จึงเกิดขึ้น ขอเสียงตบมือต้อนรับคุณธีรนาถโชควัฒนาครับที่มาที่ไปของสปาฟู้ดครับผม
ก็คุณแม่เป็นมะเร็ง คุณพ่อเป็นเบาหวานเป็นอัลไซเมอร์นะคะ
ครับ
มันก็เป็นจุดเปลี่ยนคือดิฉันเนี่ยตั้งแต่เด็กๆนะเล็กกว่านี้อีกรู้สึกจะเล็กกว่าคุณหนูท่านนี้นะคะสักหกเจ็ดขวบเราก็เพิ่งทราบว่า อาหารที่อยู่ในจานเราเนี่ยเมื่อคืนหายใจอยู่ อันนั้นเป็นอันแรกไม่เกี่ยวกับโรคนะคะ เกี่ยวกับไปต่างจังหวัด แล้วก็เขาก็ต้องล้มควายตัวหนึ่งหมูตัวหนึ่งคุณพ่อ สมัยเด็กๆที่คุณพ่อเป็นคนมีชื่อเสียงมากนะคะก็ล้มควายตัวหนึ่งแถวบ้านก็ต้อนรับ โกรธคุณพ่ออีกนะคะไม่คุยด้วยเพราะว่าเนี่ยถ้าคุณพ่อไม่พามาเนี่ยผ่านผ่าน สัตว์ก็ไม่ต้องถูกฆ่าแต่ไม่รอด เพราะว่าน่าจะเป็นเพราะขาดสารอาหารค่ะอาจารย์ค่ะเพราะขาดสารอาหารเนี่ยก็คงกลับมาทานใหม่ส่วนรอบที่สองเนี่ยต้องการดูแลน้ำหนัก อยากสวยพอเริ่มโตเริ่มทานเก่งเริ่มอะไรแล้วก็ตัวตัวพองค่ะคอก็ไม่มี แล้วก็ตอนนี้ก็มีคอขึ้นมาหน่อย <laughs> พออายุมากขึ้นคอเริ่มมีนะคะอันนี้เป็นเป็นสาเหตุที่ทำไมถึง เลิกทานเนื้อสัตว์แต่ว่าสาเหตุที่ทำร้านอาหารเนี่ยเพราะว่าประสบการณ์สามครั้งแล้วไงคะเราก็ทราบว่าครั้งแรกเนี่ยเราขาดสารอาหาร
ครับ
รอบที่สองเนี่ยเพื่อรสชาติเพราะว่าตอนนั้นก็เริ่มทำงานและเริ่มประสบความสำเร็จแล้วเงินเดือนเนี่ยสังเกตนะคะ หนูๆที่เนี่ยต้องเรียกหนูละเพราะรุ่นหลานนะคะของหนูๆลูกๆที่เนี่ยนะคะคือถ้าหนูจบไป โตขึ้นมาเนี่ย ครั้งแรกที่งานที่ทำเนี่ยเราจะเอาอิ่มก่อน เพราะเงินเดือนน้อยถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่อุปถัมภ์นะคะ นะคะแต่ซึ่งพ่อคุณแม่อุปถัมภ์นี่ไม่เป็นไรแต่พอเราโตขึ้นมาอีกนิดเราจะเริ่มละเริ่มเงินเดือนขึ้นเราเริ่มละอะไรอร่อยนั่นนี่เป็นสาเหตุที่ทำไมคนเราเนี่ยเริ่มประสบความสำเร็จมากขึ้นมีครอบครัวมีเงินแทนที่จะได้ใช้เงินปรากฏว่าต้องมาป่วยเงินที่สะสมมาทั้งชีวิตหรือเงินเดือนที่สูงขึ้นเนี่ยกลับกลายเป็นยารักษาโรคเป็นจ่ายค่ายาค่าหมอ นะคะอันนี้ก็เป็นที่มาแล้วก็เราคิดว่าเราชอบทานอาหารสวยทานอาหารอร่อย เราก็ลอง ลองตั้งร้านอาหารดูทีนี้ก็อยากจะเป็นกำลังใจของทุกคนในที่นี้คือดิฉันเป็นคนคิดนอกกรอบ เขาเรียกคิดนอกกรอบ เขาเรียก think outside the box เคยได้ยินไหมคะ นั้นเราคิดนอกกรอบเนี่ยสมัยนั้นทุกคนบอกต้องทานเนื้อสัตว์เพื่อจะได้โปรตีนนะคะอาจารย์คะ
อืมครับ
แต่เราก็คิดว่าเอ๊ะมันจำเป็นเหรอต้องใช้โปรตีนจากสัตว์จริงๆสิ่งที่เราต้องการคือความอร่อย ชอบดูอาหารสวยๆเห็นไหมสีสวยๆดีไหมคะ แล้วก็ทานไปแล้วอร่อยสิ่งที่เราต้องการเนี่ยเราไม่ได้ต้องการเสพเนื้อสัตว์เลยเพราะจริงๆทุกคนในที่นี้ดูหน้าตาเนี่ยใจดีทั้งนั้นเลยคิดว่าทุกคนต้องรักสัตว์คือจริงๆเรามีความเมตตา แต่เป็นเพราะเราไม่ connect นะคะ
ครับ
เรา disconnect กับสัตว์เราไม่ได้มองว่าอันนี้คือหมูเราไม่ได้มองเรามองแต่ว่าจริงๆภาษาอังกฤษเขาเรียก pork เขาจะไม่เรียกหมูไม่กินพริกนะคะ เขาจะบอกทาน pork หรือว่าไม่กิน cow นะคะคือเนื้อวัวเขาจะทานทานอะไรนะ beef ใช่ไหมคะ
Beef ครับ
ประมาณนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้เออเออเราไม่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 เชื่อมกันไม่ได้มองว่าสัตว์เนี่ยมันเคยมีชีวิตมาก่อน
ครับ
อาหารที่อยู่ในจานเนี่ยมีชีวิตมาก่อนแต่เมื่อกี้ที่อาจารย์บอกว่าเอ้เราทานผักมีปัญหา พูดเรื่องผักด้วยได้ไหมคะ
สารเคมีมาด้วย
สารเคมีเพราะว่าคนเป็นมังสวิรัติมังสวิรัติจริงๆมังสะคือเนื้อสัตว์นะคะ วิรัติคือการละเว้นการเป็นมังสวิรัติคือการละเว้นเนื้อสัตว์ ไม่ได้บอกให้ทานแต่ผักนะคะ ทีนี้แล้วเรามาบอกอ้าวแล้วเราไม่ทานผักเราทานอะไรก็ที่อาจารย์บอกแหละว่า อาหารที่ทำมาจากถั่วแต่ไม่ใช่เฉพาะถั่วส่วนใหญ่แล้วจะมาจากโปรตีนจากถั่วเหลืองเพราะดูในงานวิจัยแล้วพบว่าถั่วเหลืองได้เป็นโปรตีนที่เหมาะสำหรับเป็นอาหารที่จะสร้างกล้ามเนื้อให้มนุษย์มากที่สุดเนื้อสัตว์คืออะไรที่เรากินเนื้อสัตว์คือกินไปกินกล้ามเนื้อสัตว์ก็คือส่วนโปรตีนถูกไหมคะเพื่อจะไปสร้างโปรตีนให้ตัวเรา แต่จริงๆแล้วเนี่ยช้างม้าแข็งแรงจะตายพวกหนูๆว่าไหมคะเขาทานเนื้อสัตว์ไหมคะคุณแม่คุณพ่อเนี่ยนะคะเขาก็ไม่ได้ทานเนื้อสัตว์ดิฉันไม่ได้บอกให้เลิกทานเนื้อสัตว์แต่บอกให้เอาไปพิจารณาเพราะเดี๋ยวมีเรื่องที่จะฝากไว้ตอนท้ายด้วยสรุปก็คือว่าทานอาหารครบถ้วนน่ะนะคะโดยที่หนึ่งไม่ต้องฆ่าสัตว์นะคะสองมาพบว่าเรื่องป่วยจากมะเร็งที่พูดถึงคุณแม่เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราไม่ทานเนื้อสัตว์เนี่ยมะเร็งมันสงบได้ดิฉันไม่ได้พูดว่าหายนะคะเผอิญดิฉันไปเรียนต่อเรื่องโภชนาการมา นักโภชนาการไม่สามารถพูดได้ว่ามะเร็งรักษาหายเพราะมะเร็งรักษาไม่หายนะคะไม่ว่าจะมีหมอเก่งแค่ไหนแต่คุณหมอที่เก่งหรือรักษาด้วยโภชนาการเนี่ยมะเร็งสามารถจะสงบเป็นสิบปียี่สิบปีหรืออะไรได้คือแย่แล้ว แปลว่าเซลล์มะเร็งมันสูงจนเราตรวจสอบเจอแล้วค่ะ
เอาแล้วนะครับ เราเข้าใจ พื้นฐานว่าร่างกายของเรานั้น ถ้าไม่กินเนื้อสัตว์ มันไม่เป็นอะไรหรอกแต่ถ้าเกิดเรามีอย่างอื่นทดแทนพอนะครับ แต่ว่าแล้วหน้าตาของอาหารทดแทนจะเป็นอย่างไร เมนูจะน่าสนใจอย่างไรหรือไม่ขอต้อนรับเชฟซันโตครับขอเชิญครับ
ที่สุด
ครับคุณผู้ชมครับเราจะใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักนะครับ แต่ว่าก็จะมีการแปลนิดๆหน่อยๆนะครับ เพื่อที่เราจะไม่ต้องไปทำเป็นซับไตเติลนะนะครับ เราจะแซมแซมด้วยการแปลเล็กน้อยเท่านั้นเชิญครับ
มีคุณซัน would like to introduce yourself a little bit?
Yeah, my name is Santo. Uh, I'm in Thailand for forty years, almost forty years.
คุณซันโตอยู่ในเมืองไทยประมาณสี่สิบปีนะคะ
Uh, I started my career when I was uh, fifteen, sixteen actually,
เริ่ม
learning how to cook.
เนี่ย คุณซันโตเริ่มทำอาหารตั้งแต่อายุสิบห้า สิบหกนะคะ ค่ะ
Yeah, working on the leading hotels in Switzerland.
เริ่ม ค่ะทำในโรงแรมที่ดีที่สุดใน
And mm-hmm,
ชั้นนำของประเทศสวิสค่ะ
until uh, the Dusit Thani Hotel called me to come to Thailand and to take the position as chef at the Dusit Thani Hotel. It was in nineteen eighty-one.
จนกระทั่งโรงแรมดุสิตธานีค่ะคุณพ่อคุณแม่น้องๆเคยได้ยินใช่ไหมคะโรงแรมดุสิตธานีได้เรียกตัวเชฟมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะเพื่อมามาทำงานเป็นหัวหน้าเชฟที่
Mm-hmm. eighty-one. Yeah.
โรงแรมดุสิตธานี ค่ะ
A few years, then I opened the Heritage Club in Bangkok. Then I went to Jakarta for the Mercantile Club. And after, they called me to come back to Thailand to take over the kitchens of Thai International that I did for about twenty-two years.
หลังจากนั้นเนี่ย Heritage Club ดิฉันเคยไปที่เป็นสมาชิกกันนะคะเป็นคลับที่ดีที่สุดในเวลานั้นอยู่ตรงตึกเนี่ยค่ะตรงแยกราชประสงค์นะคะแต่ตอนนี้น่าจะปิดไปแล้วที่ Heritage Club ก็เชิญเชฟมาเป็นเป็นมาเป็นเชฟที่นั่นมาเปิดเปิดคลับนะคะแล้วหลังจากนั้นเชฟก็ไปอยู่ที่จาการ์ตาที่คลับแมคอินไทย
อินโดนีเซีย
Yeah, correct.
ซึ่งดิฉันก็เคยไปอีกนะคะอันนี้เป็นคลับของเพื่อนดิฉันเป็นคลับที่ดีที่สุดในหนึ่งในคลับที่ดีที่สุดในในอินโดนีเซียเมืองจาการ์ตานะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเชฟก็ได้ถูกเรียกตัวมาที่สายการบินไทยคือไทย International นะคะเพื่อที่จะมาเป็นหัวหน้าเชฟคือ Senior Executive Chef right มาเป็น Executive Chef คือเชฟบริหารคุณซันโตเนี่ยจะดูแลเชฟเนี่ยเป็นเป็นร้อยแล้วก็ทีมงานที่ใน catering อีกเป็นหลักหมื่นนะคะเป็นเชฟที่เก่งที่สุดแล้วเดี๋ยวโตเนี่ยเป็นเชฟที่เก่งมากเพราะก็จะทำเนี่ยเป็นลูกค้าเป็นสายการบินอีก I think thirty forty airlines right
At that time when you came was about forty airlines.
อ่าประมาณ
You're very correct, yeah.
สี่
Yeah.
ทำให้กับสายการบินอื่นที่บินผ่านประเทศไทยประมาณสี่สิบสายการบินซึ่งตอนนั้นคุณซันโตบอกว่าดิฉันไปหาคุณซันโตแต่ก่อนที่จะไปหาคุณซันโตนิดนึงก็คือว่าผู้ใหญ่เนี่ยของ
Yeah.
catering ของสายการบินไทยเนี่ยได้มาแอบทานอาหารแล้วก็มาคุยด้วยบอกว่าอยากทำอาหารพัฒนาอาหารอันเนี้ยไปเสิร์ฟบนสายการบินไทยผู้อำนวยการใหญ่ของสายการบินไทยก็บอกว่าผมอยากให้คุณเจอเชฟแล้วก็ไปบอกเชฟบอกว่าอยากให้เชฟเนี่ยมาเจอดิฉันเพราะว่าการที่ให้เชฟเนี่ยอย่างคุณซันโตซึ่งทั้งชีวิตของเขาเรียนมา you you cook with beef and actually the best in the world เพราะว่าชื่อว่าเนื้อในสวิสเนี่ ยหรือนมของสวิสเนี่ยเด็ดของอะไรที่จากสวิสเนี่ย
At that time, yes.
Swiss made หรือ made in Switzerland นะมักจะเป็นของที่ดีที่สุดเสมอเมื่อคุณซันโตเห็นด้วยเนี่ยคุณซันโตก็พัฒนาอาหารดิฉันพัฒนาตัวเนื้อแต่คุณซันโตเนี่ยพัฒนาจนอร่อยสวยงามจนสายการบิน อี วี เอ นะสั่งเป็นลูกค้าแล้วเนี่ยเราก็เลยมารู้จักกันเป็นเพื่อนกันตั้งแต่นั้นคือ เป็น
Tuna salad.
Okay, tuna salad first. Tuna salad.
Okay. For tuna salad, you need the spa tuna, one of my favorite, uh, product, because it's actually very versatile.
อ่า
With that, you can do a lot of things.
With that, I, I, I use some carrots.
อ่าอันนี้เอ่ออันนี้จะใช้ตัวที่เป็นเอ่อสปาฟู้ดนะคะของ
Mm-hmm.
สปาฟู้ดทูน่าค่ะ
Mm-hmm.
ค่ะ please
สปาฟู้ดทูน่า
Yeah.
เขาบอกเป็นเป็นเอ่อตัวเนื้อที่เขาโปรดที่สุดเพราะว่าทำได้หลากหลาย please
Okay, carrots uh, cut in small dice, some tomato
แครอท นะคะค่ะ มะเขือเทศ
without skin,
เอาปอกเปลือก
uh, onion chopped,
ค่ะ หอมสับ ค่ะ
spring, spring onion. Yeah, yeah.
แล้วก็เอ่อต้นหอมสับค่ะ
ต้นหอม
Mm-hmm. Spring onion, you need to be very careful because I, you mentioned before about the, um, the pesticide.
อ่า
You know that in Thai International we are were never allowed to use this product
อ่า
because it's a hole inside, very difficult to clean.
อ่า I see I see ค่ะคุณซันโตบอกว่าเอ่อที่การบินไทยเนี่ยจะไม่ให้ใช้เอ่อ
อ๋อ ต้นหอม
ต้นหอมเพราะว่ามันเป็น
Yeah.
straw ยาวๆ คือเป็นแท่งยาวๆ
Yeah,
อัน เนี้ยอ่า
a lot of coliform. You know, yeah.
มันมันสามารถที่จะมีพวกคอลิฟอร์มอันนี้ได้
คือสารตกค้างใช่ไหมครับ
ค่ะสารตกค้างคอลิฟอร์ม
แล้วก็ยากที่จะทำลายยากที่จะทำความสะอาด
Yeah, difficult to clean. Chop onions,
อ่าหอมสับค่ะ
uh, carrot.
แครอทค่ะ
Um, I like to boil the carrot for about three minutes to make it a little bit, a little bit, uh, uh, not too, um, too hard.
เทคนิคเทคนิคนะคะคุณซันโตจะใช้แครอทไปต้มหน่อยหนึ่งเพื่อให้มันไม่แข็งเกินไปแต่ดิฉันไม่ชอบแครอทตอนมันแข็งเนี่ยแต่ถ้าต้มเนี้ยเขาทำอะไรก็อร่อยค่ะคุณซันโตเนี่ยเรื่องบอกว่าหนูๆเนี่ยโชคดีมากเลยนะคะเพราะว่าที่เรียนว่าเขาไม่ได้ทำเป็นอาหารแต่เขามาทำเพราะว่าช่วงที่ช่วงที่โควิดเนี่ยคุณซันโตไม่รู้จะทำอะไรก็เป็นโรคเบื่อเพราะเป็นคนขยัน
Tomatoes. Spring onions.
What is it?
Pepper.
Pepper
pepper pepper mill ค่ะ
พริกไทยครับ
ค่ะใส่อันนี้เขาเรียก mill ฉะนั้นไอ้ตัวนี้เขาเรียก pepper mill pepper ที่
Yeah.
ต้องบิดมาจาก
I use, uh, white peppercorn, dry white peppercorn, and actually it's actually better when you ground it when you when you're cooking, yeah.
ตรงนี้ อ่า เขาใช้พริกไทยเม็ดสีขาวนะคะแล้วก็มา มามาบด
And a little bit of salt.
แล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อย
Okay, and then mayonnaise.
แล้วก็เป็นเวแกนมายองเนสนะคะ
Vegan mayonnaise, correct.
Bacon.
อันนี้มายองเนสปกติเราจะใช้นมเนยใช้นมใช้ไข่ที่นี่จะไม่ใช้เนยใช้ไข่
Mm-hmm.
ไม่ใช้ผลิตภัณฑ์จากสัตว์ทุกชนิดค่ะเราเป็นเวแกน
Okay, so let's try to mix this.
อันนี้ก็ homemade นะคะ homemade
This is homemade, yes.
มายองเนส
Whole wheat bread.
ขนมปังโฮลวีตนะคะอันนี้ขนมปังก็เป็นเวแกนนะคะไม่
Yeah, very correct. Vegan means, means
ไม่มี ไม่มีนมไม่มีไข่ค่ะ
cut it more. If you want, you can cut it smaller.
เห็นไหมคะมันง่ายๆถ้าเราจะทำเอาไปโรงเรียนอย่างเงี้ยการทำอาหารนี่เรื่องการจัดแต่งที่สำคัญนะคะอาหารจะดูน่ารับประทานเมื่ออาหารน่าดูน่ารับประทานเราจะเกิดน้ำลายไหลถ้าน้ำลายไหลเนี่ยนั่นคือน้ำลายนี่คือคือเบื้องต้นของระบบการย่อยนะคะ
Mm-hmm.
Mouth watering.
Yes, you you need saliva, don't you?
<laughs> สไลด์มันน้ำลายไหลเลย
Yeah, well, if some people have a cancer is sick,
You do, you do.
Okay, and you present some this kind of food to him.
ครับ
You know, the first, uh, uh, first thing you eat with your eye. Okay?
Yeah, you're right.
Yeah, so they look at this and they want to eat. So they, eh, instead to have something that is bland on the plate, and then the people say, oh, I don't, they are sick, they say, oh, I don't want to eat, right?
Yes คุณซันโดบอกว่ามะเร็งเนี่ยคือความเจ็บป่วย
Very important.
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เห็นอาหารสวยๆ คนที่เป็นมะเร็งก็จะทานอาหารไม่ได้ แล้วบอกไม่ให้ทานเนื้อสัตว์เขาก็เบื่อเพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่เป็นมะเร็งมักจะนะคะมักจะชอบรับประทานเนื้อสัตว์ เป็นจำนวนมากเกินไปมันทำ
Balsamic vinegar, it's a vinegar done with grape juice, unfermented grape juice.
ค่ะ
Okay, that it goes and stay in a barrel for at least six months,
โอ
and sometimes two years, three, four, five, six years.
้ โอ
Or if you stay six years, it's very expensive.
้
Okay? <laughs>
ค่ะ อันนี้ไม่ใช่ใช้น้ำส้มสายชูเป็น balsamic นะคะ balsamic เนี่ยจะต้องบักหมักอยู่ในถังเนี่ยประมาณหกเดือน หรืออาจจะเป็นปี ถ้าหกปีขึ้นไปเนี่ยราคาก็จะแพงมาก คุณซันโด ก็จะ
A little bit of mustard.
ใช้ balsamic เนี่ยผสมกับมัสตาร์ด
Yeah, a little bit of mustard, French mustard.
English French มัสตาร์ดดังๆก็จะมีของฝรั่งเศสกับของอังกฤษ นะคะ
And I like to add on a little bit of virgin, uh, extra virgin olive oil.
แล้วก็ใส่เพิ่ม extra virgin olive oil น้ำมันมะกอกค่ะ น้ำมันมะกอกอย่างดี เราสังเกตวิธีที่เขาจะ
The balsamic vinegar dressing.
เขาจะใช้น้ำมิราดเห็นไหมคะ
Okay, so you can go like this.
ในเวลาอันรวดเร็ว
This
I said, oh, very good.
just simple. Uh, it's a classic
ตอนนี้
of Italian cuisine. Uh, spaghetti amatriciana actually is coming from Rome, the region of Rome. Okay, it's a very, actually a very simple dish. What you need for that is, uh, of course, pasta, spaghetti. Usually amatriciana, you use spaghetti. And I do this now, the version by using this, um, this, uh, belly bacon or musamchan, actually in Thai.
หมูสามชั้นนี่
I slice that, but before, okay, I start with olive oil, a generous amount of olive oil.
เริ่มจากน้ำมันโอลีฟนะครับ
ใช้ olive oil นะคะ แล้วก็ onion
หัวหอม ซอยกระเทียม
And, um,
กระเทียม
yeah, garlic. Uh, you're very, you're very correct.
garlic and onion.
You're very correct. Okay, olive oil. The smoking point of olive oil is not high. Okay, so you're very correct. You, you should never deep fry. But to do this, to warm up and to do cook the onion, that is fine.
เขาบอกว่าถ้าทำอย่างเงี้ยโอเคนะคะ แต่ว่าจะเอาไปทอดแบบน้ำมันเยอะๆแล้วทอดแบบ deep fry คือทอดผัด
แต่ว่าไม่ควรใช้ทอดใช่ไหมหมูสามชั้น
ผัดน้ำผัดผัด
Musam chan, yes.
That for
Spa Musam chan.
ทำมาจาก ถั่วเหลือง
uh, belly pork
นี่ครับสปาโปรดักต์นะครับสปาฟู้ดโปรดักต์ทำมา
Yeah, very cool.
เป็นหมูสามชั้นที่ไม่มีไขมันนะคะ
เรียบร้อย
Now, tom- tomato. Tomato, I peel the tomato and I remove the seeds.
เอามะเขือเทศนะครับ ก็ปอก เอาเฉพาะข้างในแล้วก็เอาเมล็ดออก
แล้วก็จะใส่
Now a little bit of chili.
พริก พริกนี่เอา
The chili is the big one, not, not the bird chili. Eh?
เอ่อเป็นพริกชี้ฟ้านะคะนั่นค่ะเป็นพริก
Uh, yeah.
Big one.
ชี้ฟ้าแล้วก็เอาเฉพาะเอาเฉพาะเอ่อเนื้อเขาไม่ใช้เมล็ด
I take a little bit of water to make it a little liquid.
เขาจะเติมน้ำลงไปนิดนึงค่ะ
Tomato. I peel the cherry tomato as well.
คุณซันโตใช้เชฟซันโตใช้เอ่อมะเขือมะเขือสีดาปอกเปลือกนะคะ
This is actually Italian basil.
ใส่ ใส่ basil ลงไปตอนจบ
ใส่ใบกะเพรา
It's actually from the Royal Project.
basil กะเพรานะคะ
ครับ
pepper mill อีกนะคะ ใส่ลงไปนิดหน่อย
And obviously you need a little bit of salt.
แล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อย อันนี้คงต้องฝึกหน่อยนะคะ
This is a vegan cheese.
ค่ะเป็น vegan cheese
Mm-hmm.
อันนี้คือปกติชีสเนี่ยจะต้องทำมาจากนมวัวไม่ได้เพื่อที่จะให้รีดนมอย่างเดียวเนี่ยค่ะใช้เครื่องโรยชีสแล้วก็เสร็จแล้วค่ะ
Okay, I do a few more things here.
I think you should have another.